Sleeping Sheep ก็เป็นวงที่รู้จักกันมานานมากแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ เห็นเขาเล่นอยู่บนเวทีมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แอมกี้แอบดู sound check ก็ยังเล่นกัน แข็งแรงอยู่นะ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งใหม่ของ Sleeping Sheep นะครับ วง Green Bell นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ มาเล่นเปิดนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเล่นครับ
เอ่อ Sleeping Sheep คือผมว่าเป็นวงไทยที่แต่งเนื้อเพลงได้ดีเมโลดี้ก็สวยครับดีมากๆ
รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ Sleeping Sheep เอ่อ เชิญเชิญให้มาเล่นในงานเดียวกันกับเขา แล้วก็เอ่อ ธรรมดาแล้วเป็นแฟน Sleeping Sheep อยู่แล้วด้วย ก็เลย สนุกที่ได้มาเล่นให้ให้งานนี้ครับ
สำหรับงานนี้ก็มาทำหน้าที่นะฮะในการดูแลความเป็นอยู่ ดูแล เบื้องหลังงานของเขาทั้งหมดนะครับในฐานะเหมือนเป็นน้องด้วยและเป็นแฟนเพลงด้วยก็ อยากให้พวกพี่เขาอยู่ ทำงานนะฮะทำเพลงให้ พวกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้สนุกกันอีกทีครับ แล้วก็หวังว่างานวันนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้จัก Sleeping Sheep มากขึ้น ยังไงติดตามกันครับ Sleeping Sheep Dawn Concert ครับ
อ่า Sleeping Sheep นะครับ วงเนี้ยมันอยู่มานานแล้วแหละ ใครไม่รู้จักหรือใครไม่เคยพบเจอทำความรู้จักกับพวกเราได้ ทั้งใน YouTube หรือใน Facebook ลอง search Sleeping Sheep ดูนะครับ และใครที่รู้จักเราอยู่แล้ว การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้กลับมาแค่เล่นคอนเสิร์ตครั้งสองครั้งแน่นอนนะครับ มันจะต้องมีอะไรที่คืบหน้าอีก ไม่ว่าจะเป็นปลายปีนี้หรือประมาณฤดูร้อนปีหน้า เตรียมตัวพบกับการกลับมาครั้งใหม่ของ Sleeping Sheep ได้เลย
ครอบครองด้วยสองมือที่ตั้งใจ ขอเพียงแค่ทำตามความฝันที่ยังรอฉันที่เดิมตรงนั้นรอให้เราก้าวไป เพื่อไขว่คว้ามันแค่ใจตั้งการไม่เปลี่ยนผันมันจะเป็นของเรา